เอานะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Karinner Gaming นะครับ วันนี้เราก็กลับมากับ game Ark Survival Mobile นั่นเองนะครับ วันนี้เขาก็จะกลับมาเล่นกับเพื่อนของผมนะก็ Obivion คนเดิมนั่นเองนะฮะ คือมีน้องเขาบอกว่าพี่ทำ Ark ภาคตอนที่2หน่อยก็เลยแบบว่าต้อง มาจัดตามคำขอน้องกันเองนะฮะก็ไม่เป็นอันรอช้านะครับ เราก็ไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับ ไปกันเลย
กูยังไม่เข้าเลยที่ กูฝ่ายเลย เพื่อนเลยว่ามึงจะว่างมากับ Cooking Battle กูตอนไหนเลย
กูไม่ได้แต่งตัวบอสมึงว่ามึงเข้าผิดเซิร์ฟ
ไม่ Cooking Battle มึงจะพร้อมตอนไหนเลย
ฮะ
มึงจะพร้อมเล่น Cooking Battle กับกูตอนไหน
พูดอะไรวะ
เฮ้ยมึงจะพร้อมเล่น Cooking Battle กับกูตอนไหนเลย
ไม่รู้ แล้วก็ให้กูต้องหาบ้านก่อน กูจำไม่ได้ว่าบ้านอยู่ไหน บอสบ้านเราอยู่ไหน
ให้กูเข้าเซิร์ฟก่อนนะไอ้เหี้ย
ไอ้ เอา ชิบหายละ กูจะเหนื่อยตายแล้วเนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
โอ้โหไม่เจอ
เนี่ยกูเจอโขดหินที่มึงติดแล้ว แต่มัน
แล้วมึงก็ขึ้นเนินไปเลย ขึ้นเนินไป เออกูเขียนว่า บอท
เนี่ยตรงเนี้ยที่บ้านเราอยู่บอส
อ่า
โอ้กระตุกสัตว์อะ
ใช่
เจอบ้านคนอยู่เนี้ย มึงส่งพิกัดมึงมาสิมึงดูแมปอะ ดูเข็มทิศมึงอะ
อยู่ตรงเกาะกลมๆด้านล่างตรงกลางเลย
มึงอยู่ตรงกลางเกาะใช่ไหม ตรงกลางเกาะใช่ไหม
ที่สูงสุดของเกาะไอ้เหี้ย กูมองเห็นทั้งเกาะตอนเนี้ย เดี๋ยวมันจะมีส
อยู่บนสูงสุดใช่ไหม
องที่สูงสุดกูขอให้มึงไปทีนะ
ที่สูงสุดใช่ไหม
จริง
กูเห็นซากปรักหักพัง
นั่นแหละนั่นแหละใช่ซากปรักหักหักพัง ใช่เอ้ยเลย ให้มันมานอนตายตรงนี้
เจอกล่องเลย
เออ อ้าว เดี๋ยว มึงเจอกล่องเหรอ่ะ แต่กูยืนอยู่หน้ากล่องมึงไม่เห็นตัว
ว่าอยู่คนละเซิร์ฟกัน
เออ
มึงอะเข้าผิดเซิร์ฟไอ้เหี้ย
มึงนั่นแหละไอ้เหี้ย
กูตามชื่อจำตามชื่อเลย มึงเข้าใหม่เลย
กูกับ ชื่อ เฮ้ยเฮ้ย มึงจำตอนมึงเข้าได้ไหมว่าเป็น38หรือ22
18ทับเท่าไหร่เนี่ย
38เหรอ
18 ทับ
18 กูว่าเซิร์ฟนี้แหละเดี๋ยวกูว่าใช่
กูจะรอตรงเกาะเพื่อน กูจะหาไม้มาสร้างบ้านรอ
เห็นไหมกูไม่ได้สร้างตัวแล้วเอ็นดู
เออ
เห็นไหมเอ็นดูเห็นไหม
เออกูเห็นแล้วเห็นอย่าหาทำกูเห็นมึงชื่อมึงออนไลน์แล้วเพื่อน
เฮ้ย แล้วกูอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
มึงวิ่งมาเกาะเลยนะ บอกเลยว่ากว่าจะหากันเจอนี่หาเป็นชาติ เราจะทำบ้านอยู่ตรงซากปรักหักพังอะไรไหม ว่ามันเท่ดีนะ
แต่กูมันสวยเกินไป แล้วถ้าคนอื่นมาก็อาจจะคิดว่าตรงนี้เป็นสถานที่นัดพบของเขาก็ได้นะ
เรา ไม่เราก็ยึดไปเลยไง มันมีพื้นที่สร้างอยู่โอ้โหไทยสุดท็อปมันตะฟัก
โคตร โคตรขี้ถี่เลยเนี่ย มึงมีแต่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย แอดเพื่อนก่อนแอดเพื่อนก่อนแอด อ้าว ก็เป็นเพื่อนกันอยู่
ไม่มีเพื่อนอยู่แล้วบอก
เออมันตีกันไม่ได้ใช่ไหม
โอ้โห
เออเนี่ยสร้างบ้านตรงนี้เลย โอ้กูตัดไม้ตรงนี้
อ่า ดูตัดมา
ตัดไม้มาจำนวนหนึ่งละ
ผมกว่าจะเล่นชั่วโมงหนึ่ง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไปสร้างบ้านเร็ว นี่อ่ะตรงเนี้ยแหละมันสวยเพื่อน
ช่วงนี้ คลิปนี้ต้อง
มึงดูนี่มันตัวใหญ่ม
คลิปนี้ต้องมีบ้านั
นมาพังบ้านเราแน่ๆ
คลิปนี้ คลิปนี้ต้องมีบ้านนะดู คลิปนี้ต้องมีบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่อันไหนพื้น นี่พื้นเปล่าวะ กูคราฟละ
มึงสร้างนะเดี๋ยวกูเคลียร์พื้นที่รอบนอกให้
บอสกูทำหลังคา กูทำหลังคา สัตว์เอ้ย
โอ้ ปักแพงอยู่ เออเออเออ
เสียงหาย what the fuck เพราะเสียงเกมหาย
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ fuck เออไหลไหล
เอากู ได้ดูโฆษณา
นี่ไง นี่ไงโอ้โหเรียบร้อยได้พื้นแล้ว น็อต มันสร้างต่อตรงนี้นะ ไม่มีข้าวอ่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวกูใช้พลังอยู่แล้วนะ โอเคกูพอแล้วดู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 เอออัพไอ้เหี้ยโคตรกลัวตอนนี้
ต้องเปลี่ยนเป็นมือเปล่า แล้วก็เก็บ
เชื่อกูว่าตอนนี้เราน่าจะบ้านสวยขึ้นแน่นอนเพราะเรามีพื้นฐานมาจากคลิปสวยเรา ไหนครับบ้านเราโอ้โห มึงสร้างติดไปไหนครับเนี่ย
เออติดไปเลยมันเป็นกำแพงนั่นน่ะเราจะได้ไม่ต้องใช้ไม้เยอะไง
โคตรโจรเลยครับ สร้างต่อให้แล้วแต่
โอ้
มันไม่ค่อย
นี่
เนี่ย
ของดี
พื้นที่เราโคตรดีเลยตอนนี้
ทำ เอ้า หลับ บอสกูหลับเพื่อน <laughs> บอส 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 กูหลับ ตัวกูสลบไปแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะตื่นนะปลุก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 กูปลุกกู ปลุกกดปลุกอ่ะ เอ้ยงั้นตื่นแล้วตื่นแล้ว เออ อ้าว เรียบร้อยตรงนี้เฮ้ย เดียมซิก เออ บอส บอส มึงไปไหนมา
หลับไม่ตื่น
กูตื่นแล้วกูตื่นแล้ว
จะบอกนะว่าบ้านเรามีปัญหา เรื่องมันแย่อยู่ ที่อย่างนี้อยู่ มีแผนว่าจะทำสิ่งแปลกปลอม
ไงใส่เสื้อไง
เฮ้ยดู
อะไร
ดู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 
อะไร
เห็นไหมมึงเอาประตูตรงไหนมึงบอกกูมา
เอ่ม เอาฝั่งนี้ไหม มึงเห็นวิวนี่ไงโอ้โหวิวอย่างสวยเลยหน้าบ้านเรา
เชี่ย ครับมากูไม่อยากทำแบบนี้เลย ว้ายกูทำเป็นบันได นี่
เออยังไงก็ได้นี่ก็ทำอีกอันหนึ่งตรงเนี้ย ขาดน้ำ
มาดูบันไดดิเฮีย
นะ ผมว่าแล้วมันทำอย่างนี้ นี่ไงบันไดโอ้โหสวยจะตายมาดู
ไม่ครับ แล้วมึงเอาไปไว้ไหนอะบันไดเข่าบน
พังมาแล้วกูพังมาแล้ว ทางขึ้นเออ
เออ
ได้อยู่นี่ทำต่อเติมไปเลย
เออสุดยอด
กูหิวน้ำจะตายแล้วสัตว์ ถ้าไปว่ายน้ำมันจะกินได้ป่าวะ
กูไม่รู้
งั้นต้องลองนะสิอ๋อหิวน้ำ
ไม่ครับ ต่อยหมดเนี่ย ไม่ครับ
อ๋อ
แล้วมันกินน้ำยังไงวะ How to eat How to drink
มันก็กินเลยเพราะว่าถ้าลงไปมันก็กินเลยอ่ะ
แค่ ด้วยแนวคิดนี้กูจะกระโจมลงอะไรดู
ใช่
อ้าวกูกินน้ำเสร็จแล้วดู อย่าลืมที่จะเก็บอาหารนะครับ
เก็บไฟเบอร์เก็บอาหารให้หมด เราต้องฆ่าโดโด้เปล่าเพื่อน
เราฆ่าหรอกเราเป็นพันธมิตรกันมา
เราต้องหาอาหารนะ นี่ไงมึงเจอกู
นี่ไง ล็อกเป้าเนี่ยล็อกเป้านี่ไง ไม่ตายวะ
นี่ไงตาย มันตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่ใช่โดโด้อ่ะ เพราะไอ้ทำแคมป์ไฟไว้แล้ว
ได้เลย แล้วแคมป์ไฟมันคราฟยังไงเนี่ย
นี่ไงล่ะนี่ไง เก็บไปดิเก็บไปดิเฮ้ยอย่าหนีอย่าหนีมันหนีมันหนี
เหี้ยเหี้ยไม่ใช้ของเยอะ
มันหนีมันหนีหนีเหรอหนีเหรอ จิ้มไปดิ เลือดมันเยอะมากเลยวะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย spear กูหัก spear กูหัก
เฮ้ยมีโลกโหดนะ
เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ย มันใช่วะน่ะ มันลงน้ำได้ด้วยโอ้โห มันกำลังว่ายหนีเรา มันว่ายลงใต้น้ำอ่ะ ใช่
พวกมึงต้องหนีแน่เลยพวกมึงเรียกพวกมา
มันลงไปใต้น้ำไอ้เหี้ยกูจิ้มแม่ง
เนี่ยมึงยังจะตามฆ่ามึงเหรอ
มันจมน้ำตายไปแล้วบอส
ไม่นะมันเดิน หนูหลีกเกินแล้วคือแค่นี้ แย่แล้ว
กูกำลังเก็บเนื้ออยู่กูกำลังเก็บเนื้ออยู่เออ เอ้ยกำลังจะมืด นี่ถือครบเลย
แต่ไอ้นิวกูติดโลมึงทำที่เก็บของให้กูที
ฮะ
เหี้ยทำที่เก็บของเทสอะไรก็ได้
ทำไม
อืมของเยอะเกินไปเหี้ยไม่เป็นไรกูไปสร้างบ้านอยู่ต้องทำได้ กูจะเดินถึงบ้านหรือเปล่ากูไม่รู้เหี้ย ไปครับ
กูถือคบเพลิงขึ้นไปบนบ้านอยู่ นี่ไงประตูทำละ เรียบร้อย ทำแคมป์ไฟดิ ย่างเนื้อกิน เออแคมป์ไฟ อ๋อ จุดไฟไง
ต้องเอาไม้มาใส่ด้วย
อ้าวเหี้ยสลบไปแล้ว
มึงนอนอีกแล้ว
สลบ2รอบแล้วนะ
กูก็ต้องเร่งอะไรเดี๋ยว
เซิร์ฟเวอร์
แอนดิวมึงเอาไม้กูไปไหมสัก200 อัน
นี่ไง โอ้โห ดู ปิดไฟ นี่แล้วก็จะมีเนื้อกำลังย่างอยู่ข้างใน นี่เราก็ทำเป็นชิ้นเป็นอันได้เหมือนกันนี่หว่า
สร้างอะไรให้มันเกิดประโยชน์
ว่าทำกล่องดีทำกล่องวางวะ
ไม่ได้กูของไม่พอไอ้เหี้ย
มันต้องทำอะไรของกล่องมันต้องทำยังไง โอ้โหมันต้องตัดไม้ โอเคน่าจะทำกล่องได้ละ แต่มันจะพอที่เราใส่หรือเปล่าเท่านั้นแหละ เสียงอะไรวะ
ไฟไหม้
ยินแน่
เฮ้ยเหลือ เฮ้ยทำไมดูกูเปลี่ยนมุมมอง ว่า
ก็มึงไฟไหม้
ดูกูเปลี่ยนมุมมองไป มุมมองเนี้ย
โอ้ยขี้เก็บ มึงเอากล่องนะ
เอากล่องนี้ก็ได้ อันนี้มันเปลี่ยนมุมมองยังไงวะไม่เกี่ยวเลย ไปครับถึงเวลาที่เราต้อง
ใช่เราต้อง
ดูแล้ว
มันถึงเวลาที่เราต้อง ปิดคลิปแล้วนะสำหรับใครที่มาดูก็ขอขอบคุณที่มาดูมากเลยนะ แล้วมึงโดดไปตรงแคมป์ไฟทำไมวะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
เฮ้ยเหลือ
มีแค่นี้แหละครับเรา มาทำบ้านใหม่เพราะว่าบ้านเก่ามันพัง มันมีปัญหาทางเซิร์ฟนะเราเลยต้องทำใหม่แล้วก็ ตรงนี้ดูมันจะปลอดทนมากที่สุด
วะ
ครับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยครับ ใครที่ชอบก็ ลืมอยากให้มี part ต่อไปก็กดไลค์เยอะๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกัน ฝากไปติดตามช่อง Obivion ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละบ๊ายบายครับ เย้
นะครับสีเรียงครับ